ติธรรมของพวกเรานะคะ
ใครไม่มีวัตถุทานเดี๋ยวจะมีผ้าให้ถือนะเดี๋ยวจะมีผ้าม้วนให้ถือ
ที่มาร่วมกันถวายกฐิน ค่ะในวัดนิสรณวนารามค่ะ
โอ้โหงานนี้นี่โยม
นี่ค่ะ นี้นะคะ นี่นะคะ
โยมเจริญพรนะขยับมาเลยไหนแผนกหมอน
กลุ่มสหายธรรมทั้งหลายค่ะ นี่ค่ะ
เสื่อสาดจอบเสียม
นี่ค่ะ ค่ะ
ยืนตามมาที่
นี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งของสหายธรรม
จุดไว้ให้นะ
ที่มาร่วมกันเจริญกุศลณวัดนิสรณวนารามในกฐินทานซึ่งเป็นกาลทาน
มีจุดไว้ให้ เดี๋ยวเราจะได้บูชาพระพุทธเมตตาอุเทสิกะเจดีย์
และสังฆทานร่วมกันค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะนี่ค่ะท่านผู้การธงชัย
สวยงาม เอาที่เหลือมาด้านหน้าเลยมาด้านหน้า
และคุณเก่งการอารักษ์พุทธนันท์ค่ะ
ลูกๆนักเรียนมาด้านหน้าพระอาจารย์หาพระอาจารย์
มา เจริญกุศล ในวัดของ
ลูกๆนักเรียนมาด้านหน้าพระอาจารย์
ท่านที่เป็นผู้อุปการะ และท่านผู้การธงชัยนั้นก็เป็นผู้เริ่ม
ที่ถือพุ่มอยู่ไปหาอาจารย์จุ๋ม
ก่อตั้งร่วมกันกับ
ที่เว้นไว้6 ชุดนะ
คุณเก่งการอารักษ์พุทธนันท์ค่ะ
เดี๋ยวลูกๆมายืนตรงนี้เลยลูก
โดยไป
มายืนตรงจุดที่พระอาจารย์มาร์กไว้ให้เห็นไหม
ศึกษา ร่วมกันดูแล
เนี่ยยืนตามจุดเลย
จาก พระอ้าวต่อยะค่ะ โดยมีพระอาจารย์ใหญ่ เป็นประธานนะคะ
เดี๋ยวเราจะได้ยกขึ้นเหนือเสียงกล้าว
สาธุสาธุสาธุค่ะ ทำให้เรานั้น
บูชาพุทธเมตตาอุเทสิกะเจดีย์
มีที่ปฏิบัติธรรม ณวัดนิสรณ วนารามศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติอ่างทองค่ะ
อธิษฐานปรารถนาบุญให้ดีนะเป็นบุญกฐินเป็นบุญสามัคคี
มีภิกษุต่างๆมาร่วมกันเจริญกุศลค่ะ